บนโซเชียลแชร์ข้อความถึงผู้ใช้รถยนต์ว่ารถยนต์เก่าควรใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดสูงไว้ก่อน โดยการเลือกน้ำมันเครื่องจากตัวเลขค่าความหนืดนั้นอาจไม่ตายตัว เพราะรถเก่าบางคันมีอายุการใช้งานรวมถึงการสึกหรอของเครื่องยนต์ที่แตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันแน่ๆ คือควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดสูงไว้ก่อน เพื่อช่วยลดปัญหาการกินน้ำมันเครื่องในขณะที่เครื่องยนต์ทำงาน หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับ รถยนต์เก่าควรใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดสูงไว้ก่อน แบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ข้อความนี้ก็จริงนะครับ แต่ก็ก้ำกึ่งเพราะว่าไม่เป็นแบบนั้นทั้งหมดเสมอไป ก็อย่างที่บอกว่ารถยนต์เก่าแล้วเก่าขนาดไหนล่ะ ค่ามาตรฐานกับเบอร์อุณหภูมิของตัวน้ำมันเครื่องแล้วก็ค่าความหนืดที่มีการทดสอบ น้ำมันเครื่องหนืดขนาดไหนจะได้ตัวเลขจาก สามสิบ ขยับเป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ที่อุณหภูมิเท่าไหร่เขาทดสอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา แต่ว่าภายในการทำงานของตัวเครื่องยนต์เองในหลายๆจุดมีอุณหภูมิสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย องศา เพราะฉะนั้นรถยนต์ยุคเก่าก็เลยมีการระบุค่าสเปคในตัวน้ำมันเครื่องที่จะใช้งานเป็นตัวเลขค่อนข้างสูง คือมีความหนืดสูงเพื่อที่จะให้เผื่อน้ำมันเครื่องเวลาเจอความร้อนสูงกว่าที่ทดสอบแล้วหรือว่าผ่านอายุการใช้งานมาแล้วเนี่ยเจ้าฟิล์มน้ำมันหรือความหนืดน้ำมันบางลดลง แต่ว่าตัวเครื่องถามว่าพอเราเก่าเกินกว่ายุคถ้านับปัจจุบันนี้เกินกว่า สามสิบ ปีรถยุคประมาณสัก แปดสิบ ตัวเบอร์ค่าคุณภาพของตัวน้ำมันเครื่องถ้าดูมาตรฐาน เอ พี ไอ เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็จะต่ำลงมาเก่ากว่าตัว เอส เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้นเบอร์น้ำมันเครื่องในยุคนั้นเนี่ยจะค่อนข้างสูงครับจะอยู่ในช่วงเบอร์ประมาณเลขตัวหลังอยู่ที่ สี่สิบ หรือว่า ห้าสิบ ก็มีครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นรถตรงยุคนั้นได้คุยดูเอกสารข้อมูลของตัวรถหรือว่าทราบสเปคของตัวรถเราว่าระบุว่าให้ใช้อยู่ที่เบอร์ สี่สิบ เราก็ควรใช้ไม่ต่ำกว่าตามที่ผู้ผลิตกำหนด เมื่อผ่านอายุการใช้งานไปเยอะๆ จะเพิ่มความหนืดมากขึ้นเนี่ยจริงๆสามารถทำได้นะครับ อาจจะทำหนึ่งเบอร์ก็ได้ แต่ว่าไม่เสมอไปครับ นั่นก็เพราะว่ารถที่มีอายุรถที่เก่าแล้ว แต่ว่าถูกดูแลอย่างดี มีการใช้งานมีการดูแลซ่อมบำรุงตัวรถให้อยู่ในสภาพที่ดีเหมาะสมสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเบอร์น้ำมันเครื่องให้หนืดขึ้นเสมอไป
และที่เขาบอกว่าการใช้น้ำมันเครื่องที่หนืดไว้ก่อนจะช่วยลดปัญหาการกินน้ำมันเครื่องในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานแล้วครับ
ก็สำหรับเรื่องการใช้น้ำมันเครื่องหนืดขึ้นแล้วจะกินน้ำมันเครื่องลดลง อันนี้เป็นความเชื่อเก่าเลยครับ ถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องในยุคประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว เหตุผลเพราะว่าน้ำมันเครื่องในยุคเก่ามันจะมีส่วนเบสผสมของน้ำมันจากธรรมชาติ น้ำมันหล่อลื่นจากธรรมชาติ เวลาเขาถูกเครื่องยนต์ใช้ความร้อนสูงๆ มีโอกาสที่น้ำมันเครื่องบางส่วนจะถูกเผาไหม้ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงตามช่วงเวลาการใช้งานหลังจากผ่าน ห้าพัน ผ่าน เจ็ดพัน ผ่าน หมื่นกิโล แต่ว่าน้ำมันเครื่องยุคใหม่พอเป็น semi synthetic จนถึง fully synthetic ก็ยังมีเรื่องของการถูกเผาไหม้ให้ปริมาณน้ำมันเนี่ยลดลงไปตามอายุการใช้งาน แต่ว่า น้อยลงกว่าเดิมเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีการเผื่อตัวค่าความหนืดเพื่อที่จะป้องกันให้ตัวน้ำมันเนี่ยเผาไหม้น้อยลง ตรงกันข้ามในน้ำมันเครื่องยุคใหม่ เราเปลี่ยนจากการดูที่ตัวเบอร์ค่าความหนืดไปดูตัวค่าประสิทธิภาพของตัวน้ำมันเครื่องดีกว่า ก็คือตัว เอ พี ไอ หรือว่าตัว จาโซ หรือว่าตัว เอ ซี อี เอ เหล่านี้เนี่ยคือค่าที่บอกประสิทธิภาพของตัวน้ำมันเครื่อง ส่วนค่าความหนืดณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกย้อนกลับไปคงตัวเลขที่ผู้ผลิตกำหนดไว้ได้เลย
ดังนั้นสรุปแล้วรถยนต์เก่าควรใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดสูงไว้ก่อนแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
คงจะต้องดูที่ต้นเหตุของการกินน้ำมันเครื่องมากกว่า ไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์มีอาการกินน้ำมันเครื่องหรือเครื่องยนต์เก่ามีการสึกหรอสูงแล้วการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เบอร์หนืดเพิ่มมากขึ้นจะแก้ไขปัญหานี้ได้เสมอไป ถ้าเกิดเริ่มมีการสึกหรอตามการใช้งานแบบปกติการเพิ่มเบอร์ขึ้นหนึ่งเบอร์ก็อาจจะพอช่วยลดอาการที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดสึกหรอจากการใช้งานแบบผิดปกติอันที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้มีเบอร์ความหนืดเพิ่มมากขึ้นก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาหรือว่าลดการกินน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ตัวนั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแชร์ต่อสามารถแชร์ต่อได้แต่ควรมีคำแนะนำเพิ่มเติม
คู่มือรถถือเป็นคำแนะนำที่ดีในการดูแลรถยนต์เบื้องต้นนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ระมัดระวังในการแชร์ข้อมูลข่าวสารมากขึ้นค่ะ ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยก็ให้ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม